ทรัพย์สินที่ต้องภาษีมรดกมีอยู่ 4 แบบพูดง่ายๆคือที่ขึ้นทะเบียน 1 ก็คืออสังหา 2 ก็คือพวกหลักทรัพย์ในตลาดหุ้น 3 ก็เป็นพวกเงินสดในบัญชีธนาคาร 4 ก็คือพวกยานพาหนะภาษีมรดกก็คือเกิน 100 ล้านที่เหลือคือเสีย 5% สำหรับทายาทสืบสันดานนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้คือมันต้องจัดการกันหมดอย่างเช่นแบบสมมุติว่าที่ดินแต่ก่อนเราอยู่ตรงนี้ครับเราไม่เคยคิดว่ามันจะบูมขนาดนี้ตารางวาละเท่าไหร่เองนี่ตารางวาละเป็นล้าน2 ล้านวันหนึ่งเราได้รับมรดกมาเราต้องเสียภาษี 5% ทำไงเราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายสมมติที่ดินแห่งนั้นตีว่า300 ล้านก็ได้ครับ100 ล้านแรกหักไปไม่ต้องเสียยกเว้นให้นะครับ200 ล้านจ่ายภาษี 5% สมมติเราเป็นลูก200 ล้าน 5% ก็คือ10 ล้านเอาเงินที่ไหน10 ล้านมาจ่ายครับแล้วสมมุติว่าเป็นที่ดินตระกูลหรือเป็นบ้านมรดกของตระกูลเราจะให้ลูกขายบ้านเหรอเพื่อมาจ่ายภาษีมรดกไหมคือการจ่ายภาษีมรดกรับมรดกกันนะครับมันมีหลายรูปแบบนะครับเมื่อเรารับกฎหมายบอกว่า150 วันต้องรีบจ่ายนะครับถ้าเกิด150 วันเกินเสียเงินเพิ่ม 1.5% ต่อเดือนนะครับไม่ใช่ต่อปีก็ประมาณ 18% เองถ้าเกิดไม่จ่ายได้ไหมก็ไม่ต้องรับให้มูลนิธิไงมูลนิธิได้รับไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับ